ที่ทำให้มีการผลิตของ Apple แตกต่างจากคู่แข่งอย่าง Microsoft และก็ Google ฮะสาเหตุหลักๆ ตอนนี้ จีนพัฒนาไปไกลฮะ ChatGPT แล้วก็ AI นั้นเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์มือถือเรียบร้อย มีการพัฒนาเรียบร้อย โดยเฉพาะหัวเว่ยโดยเฉพาะซัมซุงนะของเกาหลีใต้ด้วย แต่ Apple เนี่ยตอนนี้กำลังจะพัฒนานะช้า นะกว่าทางค่ายจีนมากเลยทีเดียวทำให้ก็ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศก็มีหลายประเด็นที่น่าจับตากัน ต้นฮะรัสเซียก็ถล่มคาคีฟนะครับเครือข่ายของพลังงานเดือนนี้ ยูเครนโดนบอม 2,000 ครั้งเลยทีเดียว สำนักข่าว AP รายงานว่ายูเครนเผย รัสเซียใช้ระเบิดนำวิถี 4 ลูกทำการโจมตีอาคารที่อยู่อาศัยในเมืองคาคีฟนะครับ ส่งผลทำให้มีคนเสียชีวิต 3 คนได้รับบาดเจ็บอีกกว่า 50 คนนอกจากนี้ยังโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน ในหลายภูมิภาค นะครับเซเลนสกี้ก็ชี้นับจากเดือนมิถุนายนรัสเซียถล่มยูเครนด้วยจรวดนำวิถีกว่า 2,400 ลูก ในจำนวนนี้ 700 ลูกถูกโจมตีในแคว้นคาคีฟนะก็พินาศเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ ไปยุ่งกับทางฝั่งรัสเซียในขณะที่รัสเซียก็โทษสหรัฐอเมริกาหลังยูเครนใช้ขีปนาวุธ ของอเมริกันถล่มโจมตีชายหาดนะครับไครเมีย ปลิดชีพนักท่องเที่ยว 5 รายได้รับบาดเจ็บนับร้อยเลยทีเดียว รัสเซียนะครับกล่าวโทษสหรัฐอเมริกาต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะครับเหตุยูเครนยิงขีปนาวุธโจมตีแคว้นไครเมีย ที่มอสโกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดน สังหารประชาชนที่กำลังพักผ่อนอยู่บริเวณชายแดนไปกว่า 5 ราย ในนั้นเป็นเด็ก 3 คนได้รับบาดเจ็บอีกกว่า 100 รายเลยทีเดียว นะครับในขณะที่นายกรัฐมนตรีอิสราเอลก็เผย ขั้นเข้มข้นสงครามกาซาใกล้จะสิ้นสุด เบนจามินเนทันยาฮูฮะนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนะครับบอกว่าขั้นตอนเข้มข้นกับพวกนักรบฮามาสในเมืองราฟาทางตอนใต้ของกาซา ใกล้ถึงจุดจบแล้วหลังจากที่สงครามทำลายล้างนี้ลากยาวมานานกว่า 8 เดือน นะครับในขณะที่รัสเซียก็เล็ง ลดขั้นตอนตัดสินใจใช้อาวุธนิวเคลียร์ถล่มศัตรู รัสเซียชาติมหาอำนาจนิวเคลียร์ใหญ่ที่สุดของโลกเป็นอันดับหนึ่งนะครับอาจจะลดเวลาการตัดสินใจที่กำหนด ว่าจะใช้นโยบายอย่างเป็นทางการสำหรับการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในกรณีที่มอสโกเชื่อว่าเผชิญกับภัยคุกคามมากขึ้น จากคำชี้แนะของประธานคณะกรรมาธิการกลาโหมของรัฐสภา นะครับซึ่งสงครามในยูเครนโหมกระพือการเผชิญหน้าครั้งสำคัญที่สุดระหว่างรัสเซียกับตะวันตกนับตั้งแต่ วิกฤตขีปนาวุธคิวบาในปี 1962 โดยประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ขอไปฮะประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียระบุในเดือนที่แล้วว่ารัสเซียจะปรับเปลี่ยน นโยบายนิวเคลียร์อย่างเป็นทางการที่กำหนดเงื่อนไขต่างๆ สำหรับการใช้อาวุธชนิดนี้นะครับในขณะที่ฟิลิปปินส์นะครับก็เดือดการสืบสวน เอาผิดสหรัฐอเมริกาป้ายสีวัคซีนของจีนนะครับชี้เป็นภัยความมั่นคงละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ สมาชิกรัฐสภาของฟิลิปปินส์นะครับมีแผนเปิดการสืบสวนยุทธการโฆษณาชวนเชื่อลับๆที่ดำเนินการโดยกองทัพสหรัฐอเมริกา ซึ่งก่อความเสียหายแก่วัคซีนโควิด -19 ของจีนในช่วงพีคสุดของโรคระบาดใหญ่ ชี้การบิดเบือนข้อมูลดังกล่าวเป็นภัยคุกคามความมั่นคงแห่งชาติและละเมิดสิทธิตามระบอบประชาธิปไตยของชาวฟิลิปปินส์ในการเข้าถึงข่าวสารที่น่าเชื่อถือ ในขณะที่งานเข้าสหรัฐอเมริกาชี้ซาอุดิอาระเบีย ไม่ต่ออายุข้อตกลงเปโตรดอลลาร์นะครับคือข่าวร้ายที่สุดของเงินสหรัฐอเมริกา ความเป็นไปได้ในการยุติข้อตกลงเปโตรดอลลาร์ หรือข้อตกลงซื้อขายน้ำมันด้วยสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกา กับซาอุดิอาระเบียนะครับจะส่งผลกระทบต่อความเป็นเจ้าโลก ในตลาดน้ำมันนะครับของดอลลาร์และจะกลายเป็นชัยชนะเชิงสัญลักษณ์สำหรับความพยายามลดพึ่งดอลลาร์อเมริกันจากความเห็นของ สภา แอตแลนติกนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานคลังสมองของวอชิงตันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้ที่จะใช้เงินสกุลของ ซาอุดิอาระเบียในขณะที่คู่รักคนรวยถูกคนจนขโมยลูก นานกว่า30ปีเพิ่งรู้ว่ายังไม่ตาย สามีภรรยาคู่หนึ่งในจีนเชื่อว่าลูกชายของตนเองเสียชีวิตไป ไม่นานหลังจากที่ลืมตาดูโลก ผ่านไปกว่า3ทศวรรษนะฮะได้ทราบความจริงว่าลูกชายยังคงมีชีวิตอยู่และสุขสบายดีแต่หนูน้อยในตอนนั้นตกเป็นเหยื่อแก๊งอาชญากรรมญาติผู้อำนวยการโรงพยาบาลไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ นะครับ หลังจากที่เรื่องราวก็มีการถูกเผยแพร่ออกไปบนสื่อสังคมออนไลน์ก็พากันแสดงความยินดีกับครอบครัวที่มาเจอกันภายหลัง นะครับยิ่งกว่าภาพยนตร์ถ้าไม่ได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นท้ายที่สุดครอบครัวก็มีความสุขนะครับสมบูรณ์อวยพรให้ มีความสุขฮะนายจางซึ่งได้รับ เสียงชื่นชมจาก การสร้างธุรกิจของตนเองผ่านการทำงานหนักแทนที่จะมัวแต่พึ่งพิงทรัพย์สินของพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดก็มาตามหาพ่อแม่ของตนเอง ในขณะที่ นายพลของสหรัฐอเมริกา ชี้การดีลป้องกันร่วมรัสเซียกับโสมแดงอาจจะก่อความบาดหมางกับจีน นายพลระดับสูงของสหรัฐอเมริกาออกมาตั้งข้อสังเกตว่าข้อตกลงนะครับป้องกันร่วมที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ทำร่วมกับเกาหลีเหนืออาจจะเป็นชนวน ทำให้เกิดความขัดแย้งกับจีนซึ่งได้ชื่อว่าเป็นพันธมิตรเบอร์หนึ่งนะฮะของเปียงยางมายาวนานนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เผย Apple กับ Meta เล็งจับมือเป็นหุ้นส่วนด้าน AI Meta Platform นะครับ ยักษ์แม่ของ Facebook เริ่มมีการหารือกับ Apple นะครับเพื่อทำเครื่องมือ Generation AI ของตนเองผสมผสานในระบบ AI ของ iPhone ที่ Apple เปิดแถลงนะฮะตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ทั้งนี้คาดว่าผู้ผลิต iPhone ยังเตรียมเปิดการเจรจาความร่วมมือกับบริษัท AI ในหลาย ภูมิภาครวมถึงจีน ซึ่งเวลานี้ยังคงแบรนด์การใช้งาน ChatGPT แชทบอทปัญญาประดิษฐ์ที่ได้รับการสนับสนุนจาก Microsoft ด้วยนะครับในขณะที่ หมดปัญหาหูชาฮะบริษัทญี่ปุ่นพัฒนาเครื่องมือ AI เปลี่ยนเสียง ตะโกนด่าเป็นภาษาที่นุ่มนวล บริษัทญี่ปุ่นฮะพัฒนาเครื่องมือ AI ที่ช่วยเปลี่ยนเสียงด่าเสียงเกริดเกลี้ยวนะครับให้กลายเป็นคำพูดที่ดูรื่นหู หวังลดความตึงเครียดให้เจ้าที่ call center ที่ต้องรับฟังคำร้องเรียนจากลูกค้านะฮะนั่นก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ระส่ำมือปืนเปิดฉากโจมตี ยิงนะฮะโบสถ์ยิวโบสถ์คริสต์ใน ดาเกสถานนะครับ มีตำรวจรัสเซียไม่ต่ำกว่า15คนเสียชีวิต สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ากลุ่มมือปืนเปิดฉาก ยิงโบสถ์ยิวและโบสถ์คริสต์นิกายรัสเซีย ออร์โธดอกซ์นะครับ รวมไปถึงจุดตำรวจในรัฐ ดาเกสถานภายในรัสเซียส่งผลทำให้มีตำรวจเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า15นายนะครับเป็นอย่างต่ำขณะที่สำนักงานข่าวรัสเซียรายงานว่าได้มีการปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายเกิดในที่เกิดเหตุ แล้วก็ปฏิบัติการดังกล่าวได้จบเป็นที่เรียบร้อย ในเชิงปรากฏการณ์เรื่องการจับมือกันระหว่างรัสเซียกับทางเกาหลีเหนือยังคงเป็นประเด็นร้อนๆฮะตอนนี้สถานการณ์สงครามที่กำลังเกิดขึ้นในยูเครน นะครับทำให้เห็นอะไรชัดเจนนะ ถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาพยายามที่จะยุให้เกิดความแตกแยกระหว่างรัสเซียกับทางฝั่งของเกาหลีเหนือแต่คงไม่ประสบความสำเร็จที่อ้างว่าจีนจะแสดงความไม่พอใจ สงครามในยูเครนตอนนี้นะครับทางยูเครนกำลังเป็นฝ่ายเสียเปรียบและสหรัฐอเมริกาตอนนี้ให้การสนับสนุนอาวุธแต่อาวุธดังกล่าวถูกเข้าไปทำการโจมตีในพื้นที่ของแคชเมียร์ของรัสเซีย รัสเซียก็กล่าวหาว่าสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ต้องรับผิดชอบจากกรณีที่เกิดขึ้น และก็มีแนวโน้มที่จะมีการนำอาวุธนิวเคลียร์มาใช้กับยูเครนซึ่งมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงเป็นการจับมือกันการเคลื่อนไหวระหว่าง Meta นะครับกับทาง Apple ที่จะใช้ ChatGPT นะครับการเคลื่อนไหวขณะที่ Apple ก็มีการดึงเทคโนโลยี นะครับของบริษัท AI อื่นๆมาในบริการอุปกรณ์ของตนเองและยังมีกระแสว่ามีการพูดคุยกันเพื่อจับมือ เป็นหุ้นส่วนกับ Google ด้วยนะครับทั้งนี้คาดว่าผู้ผลิต iPhone เตรียมเปิดการเจรจาความร่วมมือนะบริษัทด้าน AI ในหลายภูมิภาครวมถึงจีน นะครับซึ่งเวลานี้ยังคงแบนการใช้ ChatGPT นะครับแชทบอทปัญญาประดิษฐ์ ที่ได้รับการสนับสนุนจาก ทาง Microsoft นะครับ SWSJ นะครับชี้ว่าการหารือเช่นนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนอาจจะล้มเหลวก็เป็นไปได้ถ้าว่าการทำข้อตกลงกับ Apple ได้สำเร็จก็จะช่วยให้บริษัท AI เหล่านี้สามารถที่จะขยายฐานการผลิตผู้ใช้งานผลิตภัณฑ์ของตนเองนั้นได้กว้างขวางมากขึ้น Apple นะฮะได้มีการแถลงยุทธศาสตร์นะครับด้าน AI ที่ รอคอยมาเป็นเวลาหลายเดือนโดยการเปิดตัวระบบ Apple นะครับ Installed นะครับที่รวมเอาพลังงานของ Generation AI กับการใช้งานเฉพาะบุคคลนะครับเพื่อรายละเอียดเกี่ยวกับผลประโยชน์และจงใจผู้ใช้อีกทั้งยังมีการนำ Chat GPT เข้ามาให้บริการด้วยขณะเดียวกันนะครับก็มีการชูนโยบายป้องกันข้อมูลส่วนตัว ในการใช้งานมาเป็นจุดขายที่ทำให้มีการผลิตของ Apple แตกต่างจากคู่แข่งอย่าง Microsoft และก็ Google ฮะสาเหตุหลักๆตอนนี้ จีนพัฒนาไปไกลฮะ ChatGPT แล้วก็ AI นั้นเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์มือถือเรียบร้อย มีการพัฒนาเรียบร้อยโดยเฉพาะหัวเว่ยโดยเฉพาะ Samsung นะของเกาหลีใต้ด้วยแต่ Apple เนี่ยตอนนี้กำลังจะพัฒนา ช้า นะฮะกว่าทางค่ายจีนมากเลยทีเดียวทำให้ก็จะมีการจับมือกันระหว่าง Apple Google นะครับแล้วก็ Meta เพื่อให้สินค้าของตนเองพัฒนาโดยการใช้ AI เพิ่มมากขึ้นนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น